ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมมา ให้ท่านชมนะครับ วิธีการปลูกพืชแบบกลับหัวนะ จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่มีมานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่า ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะ จริงๆแล้ว ถามผมว่ามันได้ผลดีไหม มันก็ค่อนข้างได้ผลดีนะครับ มันเหมือนกับ ว่า เดี๋ยวผมเอาหลักการก่อนนะ อันนี้เป็นโหระพานะครับ มุมนี้ไม่ค่อยมีแสงนะผม ขออนุญาตนะครับ ดีขึ้นนะครับ โอเค คือธรรมชาติของเขาเนี่ย เขาก็จะต้องเอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยครับ เวลาเราปลูกพืชกลับหัวเนี่ย มันเหมือนกับเขาจะต้อง อะไรครับ เอาตัวรอดเพิ่มขึ้นนะท่านนึกออกใช่ไหม เขาก็จะยิ่งเจริญเติบโต ผมใช้คำว่ามากกว่าปกตินิดนึงนะ นี่ท่านจะสังเกตว่า ก้านเขาทิ้งดิ่งลงมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าก้านใหม่ที่เกิดขึ้นมันก็ตั้งอย่างเงี้ยครับ ก็แปลกตาดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ การปลูกพืชกลับหัวเนี่ย อันนี้ผมไม่มีทฤษฎียืนยันนะ แต่ว่า เอาที่เขาพูดกันละกันครับ แล้วก็เอาที่ผมสังเกตด้วยก็คือว่า มันเหมือนกับแมลงมันจะไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่าเพราะแมลงก็งงหรือว่าการปลูกพืชกลับหัวเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะ อาจจะเป็น เคมีบางตัวนะครับ สารอะไรบางตัวงี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่า เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่โรคแมลงมันจะรบกวนน้อยลงนะครับ อันนี้คือโหระพานะ แต่ว่าตรงนี้ผมใช้วิธีเจาะข้างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านจะเริ่มทำอ่ะ ท่านใช้วิธี ท่านเห็นรูตูด กระถางใช่ป่ะ ท่านปลูกแบบปกติก่อนนะครับ แล้วกระถางคว่ำลง นึกออกใช่ไหมครับ พอเขาตั้งตัวได้ครับ ท่าน ถึงเอากระถางพลิกกลับนะครับ แล้วก็ แขวนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นพืชกลับหัวนะครับ อันนี้โหระพานะ ผมพาไปดูพลูด่างนะครับ ปกติเราปลูกพลูด่างนะครับ เราก็จิ้มเขาข้างบนอย่างเงี้ยถูกไหม จิ้มปกตินะ แบบนี้นะครับ แต่คราวนี้ อันนี้ผมทดลองให้ดู ผม จิ้มที่ตูดเลยนะครับ นี่นะครับ คือพลูด่างเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญนะครับ เนื่องจากธรรมชาติเขาเป็นไม้เลื้อยอะ ดังนั้นเนี่ย ปกติถ้าเรา ไม่เอาเขาไปพันกับเสากับกิ่งอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็ ทิ้งน้ำหนักลงข้างล่างนะครับ แต่ยอดเห็นไหมครับ เขาจะตั้งขึ้น เพื่อเป็นการ หนีแรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้ปกตินะครับ ถามว่า ปกติแล้วนะครับ ไอ้การปลูกพืชกับแบบเนี้ย เขานิยมปลูกอะไรนะครับ สมัยก่อนน่ะที่ผม ทดลองเรื่องนี้ใหม่ๆนะแล้วก็เป็นกระแสกันนะครับ มีพริกที่ชอบปลูกนะถ้าเกิดท่านปลูกพริกท่านลองดูนะพริกจะค่อนข้างได้ผลดีนะครับมะเขือเปราะมะเขือม่วงครับก็ได้ผลดีนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าไม่แน่ใจว่า เพราะการปลูกพืชกลับหัวเนี่ย นอกจากพืชจะต้องเอาใช้ความพยายามในการชนะแรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้นนะครับ มันได้มีอะไรเพิ่มเติมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนหรือเปล่านะครับ ถึงได้รู้ เจริญเติบโตแล้วก็ได้ผลดีกว่าปกตินะ อาจจะไม่เกี่ยวกับบอนสีนะครับแต่ว่า ไว้ผมทดลองปลูกบอนสี กลับหัวให้ท่านดูไหม นะครับแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกัน แต่ระหว่างนี้ครับ เลี้ยงบอนสีไปด้วยก็ปลูกพืชอย่างอื่นได้ด้วยนะลองทำกันนะครับพืชกลับหัว